ว่าจังได๋น้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปู่เทพเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ปู่อยู่ทางบ้านดุงบ้านคนเอิ้นบ้านบ้านหยังค่ะทางบ้านปู่อยู่
จังหวัด ทางบ้านนายม อำเภอวานรจังหวัดสกลนคร
อ๋อ อ๋อค่ะ เบิกทรัพย์เคยไปหาไปเส้นทางบ้านดุงเนาะนั่งเทือก็หลงบ้าน <laughs> ค่ะ ปู่อยู่ไกลอันเบิกทรัพย์สิโทรสัมภาษณ์ปู่เอาดอกจ้า
อ่า
เป็นจั่งใดเนาะค่ะสร้างหอถ้ำแล้วไปค่ะ
ไปได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ได้ยินข่าวว่าเขาถูกได้มาสร้างให้บ่ปู่
แม่นแม่นแม่นลูกเต้าเราหลานเขาโศกเขามันเขาเลยมาสั่งให้ครับมาเล่น เฮ็ดไปเรื่อยๆ
จ้าคือปู่ก็สิมีอั่นปู่พญานาคมาอยู่นำเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเพิ่นเอิ้นปู่หยังค่ะ
ปู่ศรีสุวรรณนาคราช
ปู่ศรีสุวรรณเนาะค่ะเนาะ
ไอนาคาสัตริน
อืม มามานี่เพิ่นมาที่แรกนี่คือปู่สิรู้รู้ได้จั่งใดจ้ะเวลาเพิ่นมาเพิ่นมาเทียมเลยบ่จ้ะ
มาสุนในกายในจริงนี่ละ
อืม บัดนี้ เวลาปู่สิได้เลขจากเพิ่นนี่ปู่สิเฮ็ดแบบใดเอาจ้ะ
โอ้ตอน ก็จะทำตอนวันศีล
จ้ะ
หรือมีหรือมีลูกศิษย์ลูกหามามาขอโชคหรือมา เปิดดวงจังซี่ผู้จะเทศขันน้ำมนต์
อื
ให้
มปู่ก็เปิดดวงให้ ลูกศิษย์ลูกหานำเนาะจ้ะ
แม่น
ดูดวงดูหยังสิปู่ก็เบิ่งคือกันเนาะจ้ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ซอยเหลือกันคนละทาง
อืม จ้า อั่น จั่งใดน้อเบอร์โทรปู่ขอได้บ่จ้า
อ๋อเบอร์โทรบ่เบอร์โทรศูนย์
จ้ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
จ้ะ
หกศูนย์แปดหกสองสามห้า
หกสองสามห้าเนาะศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์แปดหกสองสามห้าเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งดวง เปิดโชคเปิดหยังเนาะจ้ะ เฮาเฮาได้เตรียมหยังบ่ค่ะปู่คันเฮาเปิดโชคเปิดดวง
เปิดโชคเปิดดวงก็ได้เตรียมอยู่
อ๋อเตรียมเตรียมแบบใดจ้ะปู่ค่ะเพื่อ
เตรียม
เอฟ ซี เพิ่นอยากไปเปิดนำ
เตรียมก็ผลไม้เก้าอย่างนั่นแหละขันมะเบง
อ๋อ
น้ำขาว
ค่ะ
แล้วก็เทียนเวียนหัวคาคิงอาบน้ำมนต์นำ
โอ้ได้อาบน้ำมนต์พร้อมเนาะค่ะเนาะค่าครูนี่แพงบ่ปู่
ค่าครูก็ธรรมดา ธรรมดาไม่บ่ฮอดหลักร้อยดอกมั้ง
บ่ <laughs> เออ เอฟ ซี ก็คุยนำปู่เอาเนาะหม้องนั้นเนาะ อันของปู่นี่ถือเป็นประจำเลยเห็นบ่จ้า
ถือถือเป็นประจำแต่ว่า แต่ว่าให้ เพราะว่าน้ำตาเทียนนี่มันจะเป็น อ่ามีสองด้าน
จ้า
อ่ามีสองด้านงวดนี้ทำแล้ว
จ้า
ทำแล้วนี่จะมีแปดแปดสาม
แปดสามจ้า
ถึงสิบถึงสิบห้าค่ำเนี่ยทำได้แปดสาม
ค่ะ
ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ก็เลยลองเฮ็ดอีก ขออีก เลขมันจะเป็นห้าหกสี่
ห้าหกสี่สามตัวเนาะปู่
นะ แต่ว่าถ้ากลับด้านมันจะเป็นสี่หกสอง
สี่หกสอง
สองตัวอีกมันจะเป็นแปดหก
แปดหกสองตัวแปดหกแปดเก้าเนาะปู่
แล้วแต่เพราะว่า
เขากลับหัวไว้นำเนาะตัวรองเนาะ
ประมาณนั้นแหละแต่ว่าให้ใส่พิจารณาเบิ่งแต่ว่ารูปน้ำตาเทียนส่งไปให้แล้ว
จ้า
ส่งไปให้แต่ว่าพิจารณาเอาเพราะว่า
อ๋อ
เลขเวลาเฮาเบิ่งภาพเฮาเบิ่งกลับไปกลับมาเบิ่งเพราะว่าเลข
น้ำตาเทียน ปู่ส่งมาเครื่องนี้อีกแหน่เด้อค่ะ มันหลายเครื่องเที่ยหาบ่พ้อ <laughs> ปู่ฝันบ่จ้าปู่
ว่าสิว่าสินั่งมื้อแลงเบิ่งย้ำ
โอ้สิย้ำบ่อีก
มันจะกลับ
จ้าเฮาเฮาต้องย้ำอีกก่อนมื้อเลขออกแม่นบ่จ้า
จะมาฝันจะมาฝันจะปู่มาเขานิมิตบอกฝันอีก
ค่ะ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะ
เอาตอนเขา เอาตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหามาทำขันน้ำมนต์อ่าขอขอโชคขอทรัพย์นี่ล่ะงวดก่อนนะ
จ้า
ได้น้ำตาเทียนได้เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเก้านี่ล่ะ
งวดงวดนี้บ่ปู่
เพราะว่ามันเลขงวดก่อนงวดก่อน
งวดก่อนโอ
ครับ
้มันก็เข้าเด้ล่ะ
ครับ แต่ว่าก็ผู้อันมาขออันถ้าเขาบ่มักเขาบ่มักโชค
จ้า
<laughs> แต่จักสิได้บ่ได้บุ
ขอ ขอแนวอื่นก็ได้เนาะถ้าบ่มักโชคลาภก็แล้วแต่ไผอยากเสริมดวง
มักโอ้บ่บ่มักกันบ่มักว่าซั่นเออบ่มักก็ไปให้พี่น้องอะไรว่าจังซี่
อืมผู้มาบ่มักเลขก็มีเนาะปู่
ครับ แม่นบางคนเขาเจ้าก็บ่มัก
จ้าเขาอยากมาเปิดดวงเสริมดวงซื่อๆแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
อ๋อ คือจนถือจนได้สร้างหอเนาะจ้ะเพิ่นอันเจ้าที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพเพิ่นเพิ่นให้ได้หลายปานใดคะปู่
มันได้ถือบ่แม่นงวดเดียวเพราะว่าถือมาปีกว่าแล้ว
โอ้ถือปีกว่าแล้ว
แม่นแต่ว่าหั้นบ่ได้งวดเดียวกัน
อื
ได้
ม
อ่ะผู้ละมั้งรวมแล้ว
ค่ะ
ก็เลยไปเรื่อยๆ
คือไปเอาไปเรื่อยๆเนาะปู่เนาะ
ผู้เปิดให้ก็ได้ผู้ผู้บ่เปิดให้ก็บ่ได้ก็ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทั้งทำห้องน้ำนำห้องน้ำ
โอ้ได้สร้างห้องน้ำพร้อม
ห้องน้ำ ทำห้องน้ำห้องแล้วก็อาสมน้ำไปเรื่อยๆทาง
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะ
ให้เป็นแนวทาง
มีเข้ามีหลุดก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ปู่เนาะ
ก็มักก็บ่มักก็ผ่านแต่ว่าให้เป็นแนวทางแต่ว่าก็ขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็โทรหาปู่ได้เนาะจ้าเนาะสำหรับดูดวงก็ได้เด้อค่ะ
ดวงก็ได้สะเดาะเคราะห์เต็งแก่
ค่ะ ค่ะเอาจั่งใดก็กราบขอบคุณปู่ได้หลายเด้อค่ะ ให้แนวทางมามื้อนี้เนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ขอบคุณปู่ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะ ปู่เทพเนาะจ้ะถือกันเขามาสร้างหอถ้ำให้ว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็เลยโทรก่อนว่าเลขเพิ่นสิมาตัวใดแน่เนาะค่ะ มันใกล้มื้อแล้ว เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาเนาะค่ะชอบจั่งตามบ่มักก็ผ่านเป็นแนวทางเท่านั้น จดไว้เด้อค่ะ แคปไว้สำหรับผู้แคปบ่เป็นก็จดไว้เด้อจ้าพี่น้อง จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นแนวค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสำหรับชอบผู้ชอบก็ไปหยิบลอตเตอรี่เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมักคันผู้บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะชมเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ